เขากัดเจ้าตัวอย่างที่เขาปลูกไว้เมื่อเจ้าเนี่ยเนาะ แล้วคือเป็นหูของจังตีไรผลแต่อย่างที่เปิ้นอูกันนะ โล โล อื้อ โล อาลูโอ้ยมีเลย อืมอันนี้ก็มีนะ อืมอันนี้ก็ปีนอยู่ อ่าอันนี้ก็มี อันนี้ก็มี เหลือสองขวดเนี่ยมือ อ่ะอันนี้อาบมีน้ำหนูนะ อ่ะนี่ก็มี เอออันนี้มีเหรอเฮ้ย อ่าโลโลโล อ่าโล เนี่ยมันเอาไปจามไปเลยถึงเจอของเตะเนี่ย โลโลโล เออเป็นเรือแล้วเนี่ย อืม รอลูกถ่อมเสียงค่ะถ่อมเสียงมัน ว้าโลเสียงมันปอกเนาะ ทางของเต้ก็เป็นเจ้าที่เจ้าตั้งให้อินเนาะ อืมแต่ อาโลไหลผลไหลผลค่ะ